ประเทศเราร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้คนเราไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อนทำงานหนักครับก็แล้วบางทีเราก็รู้สึกไม่มั่นใจในใน
อืม
ผิวหน้าเราบางทีผมก็เป็นครับบางทีออกแดดกลับมาแบบคนทักว่าแบบเอ้ยคล้ำลงเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะแบบบางทีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับทำงานก็ต้องทำเล่นก็ต้องเล่นนะครับบางทีเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่ถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นก็อวยพร
อ่า
Happy Anniversary สองปีให้กับ The Sis ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
เย้ น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วจริงๆว่านะผลงานตอนนี้
ครับ
มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างคะ
ตอนนี้ครับอาคม on air อยู่ครับ
จ้ะ
ทางช่องสามนะครับจันทร์อังคารเดี๋ยวเด็กๆกลับไปดูแน่ๆเลยครับก็อย่าลืมดูนะครับช่วงสองทุ่มสิบห้าเป็นต้นไปนะครับละครเรื่องนี้ก็ จะเป็นละครแบบแนวใหม่ๆการตัดต่อใหม่ๆนำเสนอด้วยวิธีใหม่ๆนะครับเป็นละครแอคชั่น Black Magic ที่สนุกมากๆครับติดตามจนตอนสุดท้ายเลยนะครับขอบคุณมากครับ
เอาปรบมือจ้า นี่แหละค่ะความน่ารักของน้องเจมมานะคะและที่สำคัญค่ะน้องเจมพี่จิ๊บฝากนิดนึงละกันสำหรับสาวๆที่อยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็อยากจะเอ่อทราบเคล็ดลับนะคะในการดูแลสุขภาพของเหล่าดารานักแสดงนะคะ
ครับ ครับผม อือฮึ
รวมไปถึงค่ะอยากจะชมภาพบรรยากาศในวันนี้ก็สามารถค่ะไปกดไลค์แฟนเพจได้ด้วย
ใช่ครับอย่าลืมนะเพราะว่า ผมไม่ได้มาแค่วันนี้วันเดียวนะครับ
จ้ะ
พรุ่งนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้มาพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวอย่าตกใจครับ
ก็คืออยากจะรู้ว่าน้องเจมไปที่ไหน
จะบอกว่าพรุ่งนี้ครับพี่หมากมาครับ
เออ
อ่าสำหรับชาวโคราชนะครับผมอย่าลืมมาดูพี่หมากได้นะพรุ่งนี้พี่หมากก็จะมีเพลงหรือว่ามี activity สนุกๆมามอบให้ทุกๆคนนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาดูพี่หมากด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับไปกดไลค์แฟนเพจของทาง
ใช่
The Sis Clinic ด้วยนะครับจะได้เห็นภาพสวยๆวิธีการดูแลตัวเองนะครับทิปต่างๆนะครับแล้วก็จะได้เห็นกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมเลยครับ
ใช่ เอาปรบมือกับน้องเจมมาด้วยดีนะคะเมื่อกี้จิ๊บได้ถ่ายรูปไปแล้วหลายรูปแล้วอ่ะจิ๊บอยากให้หลายๆท่านได้